คุณชาดานะคะออกมาไล่บี้ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะว่าใครเป็นคนคุมแบงค์นะคะที่ปล่อยค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยโหดค่ะทำให้ลูกหลานคนจนเนี่ยเก่งแค่ไหนก็ไร้ทางโงหัวได้ก็เลยแนะนะคะให้ปรับการแจกเงินหมื่นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะประกาศด้วยนะคะว่าถ้าผมเนี่ยเป็นเพื่อไทยนะยังไงก็ไม่ยอมจะให้กระตุ้นแต่โครงการรับเหมาก่อสร้างมันโบราณไปแล้วค่ะ ที่รัฐสภาวันนี้ในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะรองประธานกรรมาธิการงบปี หกเก้า คนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะคะโดยมีการเชิญหน่วยงานและสถาบันการเงิน สี่ หน่วยงานซึ่งได้แก่กระทรวงการคลังสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงบประมาณเข้ามาชี้แจงภาพรวมสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ ช่วงต้นของการประชุมค่ะนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีของพรรคภูมิใจไทยในฐานะกรรมาธิการมีการสอบถามธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยตนคิดแบบบ้านๆนะแบบคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละนะคะใช้คำพูดนี้แหละตอนนี้เนี่ยเงินมันไม่ได้ไปสู่รากหญ้าราคาพืชผลเกษตรก็ถูกปัญหาก็คือธนาคารเนี่ยก็จะถ่างออกไปมีค่าธรรมเนียมต่างหากตนเองก็เลยถามว่าวันนี้ใครคุมนะคะแล้วท่านเนี่ยปล่อยให้เงินเข้าสู่ระบบการก่อสร้างอย่างเดียวทำไมไม่เรียกมาอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานคุณชาดาบอกว่าผมเนี่ยความรู้น้อยนะ แต่อย่างอินโดนีเซียเนี่ยที่เขาแจกเงินแล้วให้ไปทำวิจัยผมเห็นด้วยเขาเอาเงินหมื่นมาปรับแล้วก็เอามาให้คนที่เป็นนักศึกษาคนชั้นกลางวันนี้โลกมีโซเชียลแล้วไม่เช่นนั้นกลุ่มทุนอาจจะถูกคนชั้นล่างเนี่ยรุมถึงไปแล้วตอนนี้มีโซเชียลเด็กรุ่นใหม่ไปขายอะไรต่ออะไรกันได้ขายตรงก็ได้แต่ว่าแบงก์ชาติไม่เคยดูประเทศไทยใช้ตัวหลักทรัพย์อย่างเดียวไม่ได้วิเคราะห์โครงการลูกหลานคนจน ทำงานเก่งแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสที่จะโง่หัวขึ้นมาทางสังคมคุณชาดาก็เลยถามค่ะว่าแล้ววันนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ คุณชาดาบอกว่าสงสัยอย่างเดียวเลยผมเนี่ยได้ชื่อได้ยินชื่อของธนาคารแห่งประเทศไทยมานานแล้วผมก็ว่าเขาก็ต้องเป็นคนควบคุมแบงก์ต่างๆแต่ว่าเขาปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จนกลุ่มทุนนั้นมันเกิดช่องว่างค่ะคุณชาดากล่าวต่ออีกนะคะว่าปัญหาเนี่ยจะเยอะขึ้นในภายภาคหน้าถ้าท่านเนี่ยไม่ดูเรื่องนี้แล้วการหดตัวทางเศรษฐกิจรับเหมาก่อสร้างมันก็เป็นแค่ระบบหนึ่งแต่ว่าวันนี้ต้องพัฒนาคุณภาพคน คุณชาดาบอกอีกสงสัยเหมือนกันว่าเงินแสนกว่าล้านในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นก็สมควรนำมาใช้จ่ายตนเองเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงเรื่องเงินดิจิทัลแต่พอเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลแล้วจะแจกเงินก็ถูกบล็อกค่ะ คุณชาดามองว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาเป็นคนวางนโยบายเข้ามาก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ทำในระดับหนึ่งแต่เวลาจะทำเพื่อคนจนจริงๆคนชั้นล่างจริงๆเนี่ยท่านไม่ทำแล้วก็บอกว่าระบบเศรษฐกิจจะเสียหายเช่นนั้นเช่นนี้ เอ่อตรงนี้คุณชาดาก็เลยบอกอีกนะคะว่าถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยนะผมไม่ยอมนะคะอย่างไรก็ตามผมไม่ยอมแน่ขอให้เอามาปรับสิวันนี้เนี่ยมันมีช่องทางเดียวเงินตรงนี้เท่านั้นที่จะถึงประชาชนจริงๆแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ใช่กระตุ้นด้วยโครงการรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวมันโบราณมากค่ะคุณชาดาบอกอีกนะคะว่าตนเองเนี่ยเป็นกรรมาธิการงบมาแปดปีแต่เห็นตัวเลขต่างๆแล้วจำไว้ในบล็อกสมองเลยว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยเป็นตัวเลขแบบเดิมค่ะเป็นแบบเดิมแบบนี้มาตลอดเวลาจะทำอะไรก็ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยจึงขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยตอบหน่อยว่าใครเป็นคนรับผิดชอบธนาคารท่านควบคุมธนาคารหรือไม่ธนาคารจะเป็นผู้ค้าที่ไม่มีการควบคุมหรือไม่แล้วก็อยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมาตอบตรงนี้นะคะ คุณชาดาบอกสมองของผมเนี่ยจะได้หายโง่นะคะว่าใครดูแลธนาคารใครมีอำนาจในการตั้งค่าธรรมเนียมเพราะแม้กระทั่งเงินของภาครัฐก็ต้องเสียดอกเบี้ยทุกวันนี้ที่อยู่กันได้เนี่ยนะคะก็เพราะเป็นการกู้ภายในประเทศถ้ากู้นอกประเทศเจ๊งกันไปแล้วค่ะเงินที่ได้มาเนี่ยลงทุนก็เสียดอกแล้วมาอยู่ในระบบก็เสียดอกอีกก็กลายเป็นกลุ่มทุนเนี่ยเอาไปหมดนะคะฉะนั้นจึงขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมาตอบผมหน่อยจะได้กระจ่างขึ้นค่ะ